สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำการเพิ่มความร้อนให้กับหัวแร้งแบบง่ายๆ ก่อนอื่นลุงตุ้ยก็ขอแนะนำอุปกรณ์ที่จะใช้ก่อนนะครับ ก็จะมี หัวแร้ง อันนี้นะครับ นี่ ความร้อนแค่ หกสิบ วัตต์นะครับ หนึ่งอันตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีแกนความร้อนเซรามิก แปดสิบ วัตต์ หนึ่งอันนะครับ อันนี้ท่อฉนวนกันความร้อนและก็ไม้อัด ตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็จะมี ลวดที่เราจะใช้ หนาๆแบบนี้นะครับ ทั้งหมดนี้รวมกันแล้วจะออกมาเป็นอย่างไร ขอเพื่อนๆติดตามรับชมนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้ว ต่อไปเราก็จะมาถอดชิ้นส่วนตรงนี้ดูกันนะครับ ก็จะมี ท่อ ยางแบบนี้นะครับ ที่ล็อกตัวนี้สำหรับจับเวลา ทำงานมันจะไม่ร้อนแล้วมันก็จะยึดกับส่วนหัวด้วยนะครับ ต่อมาเราก็จะปลดตรงส่วนหัวตรงนี้ออกก่อนนะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นชิ้นส่วนแบบนี้เลย เราถอดออกให้หมดเลยนะครับ และอันล่างสุดก็จะเป็นเกลียวข้อแบบนี้นะครับ จะเห็นแท่งเซรามิกแบบนี้นะครับ นี่แท่งให้ความร้อนแบบนี้เลยอยู่ตรงนี้นะ แล้วเราก็ทำการดึงส่วนท้ายตรงนี้ออก มันจะเป็นตัวล็อกสายไฟนิดนึงนะครับ นี่เอาดึงออกไปให้สุด แล้วเราก็ ต้องใช้ เหล็กหรือไขควงเล็กๆ ดันเข้าไปตรงนี้นะครับ นี่ดันออกไปแบบนี้เลยเบาๆนะครับ โอเค เมื่อหลุดออกมาแบบนี้แล้ว เราก็ดึง ส่วนแท่งของเขาออกมานะครับ นี่มันจะเป็นอย่างนี้เลย อันนี้คือสายไฟเข้ามาสองจุดตรงนี้นะครับ มันก็จะแปลงไฟออกไปที่ นี่จ่ายไฟขึ้นมาที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมาอยู่ตรงส่วน ความร้อนตรงนี้นะ นี่ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำตรงนี้นะครับ นี่สองจุดตรงนี้เลย ต่อมาเราจะเอาแกนความร้อน แปดสิบ วัตต์มาทาบดูกันนะครับ ว่า มันจะวางได้พอดีกันหรือเปล่า ส่วนมากเขาจะทำมามาตรฐานนะครับ คือความยาวเท่ากัน แต่ขาที่เขาทำมาจะยาว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องมาตัดแต่งนะครับ ต่อมา ก่อนจะทำตรงนี้เพื่อนก็ต้องปิดผ้าปิดจมูกด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เราก็จะมาไล่จุดดูเลยนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องตรวจเช็คด้วยนะครับ ว่ามันมันแข็งแรงหรือเปล่า แต่ส่วนมาก ออกมาจากโรงงานมันจะทำมาดีอยู่แล้วนะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ โอเค เมื่อได้แบบนี้แล้ว เพื่อน เราก็ต้องทำการบัดกรี แกน หกสิบ วัตต์ออกนะครับ ด้วยบัตรกีอีกตัวหนึ่งนะครับ บัตรกีที่ลุงตุ้ยใช้อยู่ นี่ ก็แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวนี้ เราก็ต้องใช้เหล็กเล็กๆ หรือคีมก็ได้นะครับ นี่เอาบัตรกีแตะเข้าไปแล้วก็ยก ขา ตรงนี้ขึ้นนะครับ ให้มันหลุดออกจากกัน นี่แบบนี้เลยนะครับ นี่หลุดแล้ว อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ นี่ เราก็ทำการ บัดกรีเข้าไป ตรงนี้นะครับ พอมันได้ความร้อนแล้วเราก็ยกไขควงขึ้นแบบนี้ มันก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เอาไปใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันความร้อนมันน้อยนะครับ มันแค่ หกสิบ วัตต์ นี่เราจะใส่ตัวนี้เข้าไป อันนี้คือ แปดสิบ วัตต์นะครับ เราก็เอามาทาบดูที่ แผงวงจรก่อนนะครับ นี่ค่อมลงไปแบบนี้นะ แล้วเราก็วัด ขาให้พอดีกับของเดิมนะครับ เราก็บิดไปนิดนึง แล้วเราก็ทำการ ตัดให้มันพอดีกับ จุดที่เขาจะบัดกรีนะครับ ทั้งข้างล่าง และด้านบนเลยนะครับ นี่ เราก็บิดไปให้มันมันชนก่อนนะครับ นี่เรากะ คำนวณให้ดี แล้วเราค่อยตัดออกนะครับ นี่แบบนี้นะ อีกด้านหนึ่งก็ให้ไปแตะที่จุดที่เราจะเชื่อมตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ตัดออกแบบนี้เลย ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะ แล้วเราก็ใส่น้ำยาประสานเข้าไป เติมตะกั่วเข้าไปเพื่อที่เราจะทำการบัดกรีได้ง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้เลย นี่เราก็เติมตะกั่วเข้าไป แบบนี้นะครับ ทั้งสองอันเลยนะครับ โอเค หลังจากนั้นแล้ว เราก็ เอาวงจรมาทาบลงไปตรงนี้ แล้วก็ วางให้ตรง แล้วก็ทำการเชื่อมบัดกรีเลยนะครับ ตรงนี้ต้องแข็งแรงนะครับ เพื่อนๆ ต้องทำให้แน่นหนาเลยนะครับ เพื่อที่มันจะไม่หลุดนะครับ ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เลย ถ้าเกิดน้ำยาไม่เพียงพอก็เติมเข้าไปนะครับ เนื้อตะกั่วใส่เข้าไปอีกก็ได้นะครับ อีกด้านหนึ่งก็เช่นกัน เราก็ทำการบัดกรีเข้าไป ตรงนี้นะครับ นี่เลย นี่ ก็จะ ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ อันนี้ลุงตุ้ยทำให้ดูเป็นแนวทางนะ เพื่อนๆ เพื่อนก็เอาไป ต่อยอดเอานะครับ ว่าจะเปลี่ยนแบบไหน แต่ลุงตุ้ยก็ทำแบบนี้เลยนะครับ นี่ ตรงนี้รู้สึกว่าจะตะกั่วน้อยไปนิดนึง เราก็เติมเนื้อตะกั่วเข้าไปแบบนี้นะครับ ก็จะได้ตะกั่วเพิ่มขึ้น ทำให้แข็งแรงขึ้นอย่างนี้เลย โอเค เป็นอันใช้ได้นะครับ ตรงนี้ นี่ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ลองขยับดูก็ได้ มันก็จะแข็งแรงประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นแล้ว เราก็จะใส่เข้าไปเหมือนเดิม ตรงนี้นะครับ เราก็เอาแท่งของเขามาสวมเหมือนเดิมแบบนี้นะครับ เพื่อนสังเกตให้ดีนะ ตรงพลาสติก ตัวจับเขาเนี่ยมันจะมีร่องเป็นแนวอย่างนี้นะครับ การที่เราจะใส่เข้าไปเราต้องใส่ให้ตรงกับปุ่มที่ปรับด้วยนะครับ ถ้าเราใส่ผิดด้านมันก็จะใช้ไม่ได้นะครับ นี่อย่างนี้ไม่ตรงไม่ได้นะครับ เราต้องหมุนมาให้ตรง แล้วก็วางไปตามตะเข็บที่เขาเจาะเอาไว้แบบนี้นะครับ มันก็จะทำให้แข็งแรงขึ้นนะครับ ไอ้ตรงบ่าที่เขาหยักเอาไว้แบบนี้นะครับ มันก็จะมาเข้าตรงตัวแท่งของเขาตรงนี้นะครับ นี่มันจะลงไปแบบแข็งแรงเลย ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะ แล้วเราก็กดลงไป มันก็จะแข็งตัวขึ้นเลยตรงนี้เลยนะครับ มันจะทำให้กระฉับกระเฉงขึ้น และรูที่ปรับความร้อนจะอยู่ตรงนี้ เราก็ใส่ปุ่มปรับความร้อนเข้าไปเหมือนเดิม แบบนี้นะครับ ก็เป็นอันใช้ได้นะครับ นี่ลองหมุนดูก็ได้ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่ชุดของเขาเหมือนเดิม ก็คือตัวเกลียวที่เป็นฝาครอบแบบนี้นะ เราต้องใส่ตัวนี้เข้าไปก่อน แล้วก็หมุนให้แน่น ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้หมุนให้แน่นก่อนนะครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็สวมชุดต่อไปนะครับ ก็จะมีเป็นเป็นปอกแหลมๆแบบนี้นะ เป็นตัวบัดกรี โอเค แล้วเราก็ใส่เข้าไป แล้วเราก็สวมอันสุดท้ายเข้าไป มันจะเป็นเกลียวยึดแบบนี้ ทำให้แข็งแรงขึ้น นี่แบบนี้นะ ก็จะมีตรงท้ายนี้เราก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ก็จะดูแน่นหนา แล้วก็ตัวครอบยางตัวนี้ มันก็จะไปล็อกเกลียวตัวบนด้วยนะครับ ไม่ให้มันเคลื่อน แล้วก็จับทำงานได้ถนัดมือด้วยนะครับ แบบนี้เลย ก็เป็นอันเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเทสดูนะครับว่าผลงานที่เราทำจะออกมาเป็นอย่างไร โอเคนะครับ เราก็จะเอาแบตเตอรี่ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ อ่า เราก็ปรับไปให้สูงสุดเลยของเขาที่มีอยู่นะครับ นี่ทำการเสียบปลั๊กด้วยนะครับ เพื่อจ่ายไฟเข้ามา แล้วเราจะมาดู กันนะครับว่าเขาใช้งานได้หรือเปล่า แบบนี้เลย ตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับ นี่เราก็กดสวิตช์เปิด มันก็จะมีไฟโชว์อยู่ตรงนี้เพื่อนเห็นไหมครับ ตรงแวบๆตรงนี้นะ นี่ อันนี้คือ เครื่องทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองบัดกรีกันดูนะครับ โอเค ว่าความร้อนจะ แรงแค่ไหน นี่นะครับ นี่เลย เห็นไหมครับ ให้ความร้อนได้ดีนะครับเนี่ย ง่ายขึ้นแล้วก็รวดเร็วด้วย แล้วก็ติดแน่นด้วยนะครับเนี่ย ความหลอมละลายของเขาได้ อ่า เป็นที่ใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้ อ่า ดีกว่าอันเก่านิดนึงนะครับ โอเค เราจะบัดกรีก็ง่ายด้วย หลังจากนั้นแล้วเราจะมาทำที่วางกันนะครับ ลุงตุ้ยก็จะใช้ ไม้แขวนเสื้อเก่าๆที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ เพราะว่าเหล็กเขาแข็งแรงและหนาด้วยนะครับ ตรงนี้เราก็ทำการตัด ตามความต้องการเลยนะครับ เราจะเอา ยาวแค่ไหนเราก็ทำการเลื่อยเลย ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ลุงตุ้ยก็ได้แท่งเหล็กมาประมาณนี้ แล้วเราก็ทำการ แกะพลาสติกที่หุ้มตรงแท่งเหล็กนี้ออกนะครับ เพราะว่าเมื่อเราวางหัวแร้งที่ใช้งานร้อนๆไปแล้ว มันจะละลายนะครับ นี่เราก็แกะออกแบบนี้เลย นี่นะครับ ค่อยๆทำนะครับ ใจเย็นๆ แบบนี้นะครับ เราก็ปอกออกให้หมดเลยนะครับ เราก็จะได้แท่งเหล็กมาประมาณอันนี้นะ นี่ หลังจากนั้นแล้ว เราจะมาดัด ตาม รูปที่เราต้องการนะครับ เพื่อที่เวลาเราวางหัวแร้งลงไปจะวางได้ง่าย ลุงตุ้ยก็ จะใช้ส่วนโค้งประมาณอย่างนี้นะครับ นี่แล้วเราก็ทำการดัดเลย ตรงนี้ต้องใช้ กำลังนิดนึงนะครับ รูปทรงตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ว่าจะออกแบบแบบไหนนะครับ แต่ลุงตุ้ยจะทำประมาณนี้นะ แล้วเราก็ ดัดตัวนี้กลับขึ้นไป ก็จะคล้ายๆรูปตัว เอ็ม นะครับ นี่มันก็จะออกมาประมาณนี้ มันมีได้หลากหลายนะ แล้วแต่เพื่อนจะ ออกแบบแล้วกันนะครับ ลุงตุ้ยก็ไม่ได้จำกัดตรงนี้นะ แต่ลุงตุ้ยจะทำประมาณนี้ นี่เป็นรูปตัว เอ็ม ขึ้นมา แล้วเราก็ทำให้มันตรง แบบนี้นะครับ ตรงนี้เลย นี่ ตัดให้ให้พอดีเลยนะครับ นี่อย่าให้มันกว้างมาก ให้มันอยู่ใน กรอบไม้ที่เราตัดเอาไว้อย่างนี้นะครับ นี่แล้วเราก็ตัดขาให้มัน มีความยาวเท่ากันนะครับ อย่าให้มันสูงมากนะครับ เอาแค่พอประมาณจากพื้นขึ้นมา เราก็คำนวณเอานะครับ กะเอาก็ได้แบบนี้ ทั้งสองข้างเลยนะครับ นี่ แล้วเราก็ทำการ เลื่อยแล้วก็หักออก มันก็จะง่ายขึ้นนะครับ เหล็กพวกนี้บางทีมันมันแข็งก็จริงแต่เวลา เราเลื่อยอย่างเงี้ยมันไม่ต้องเลื่อยให้ขาดหรอกนะครับ แล้วเราก็ใช้บิดเอามันก็จะง่ายขึ้นนะครับ นี่เราก็คำนวณ ให้ดีว่าอยู่ประมาณไหน แล้วเราก็ เจาะสว่าน เพื่อที่จะ ให้ขามันลงไปนะครับ แบบนี้ทั้งสองอันเลย นี่เล็งให้ตรง แล้วเราก็เจาะรูลงไป แบบนี้นะครับ นี่เลยระวังมือด้วยนะครับ โอเค เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราจะวางเหล็กตัวนี้เข้าไป ตามรูที่เรากำหนดแบบนี้นะ แล้วก็ตอกเข้าไป มันก็จะฝังลงไป ในเนื้อไม้แบบนี้ แล้วเราก็ วางหัวแร้งได้ง่ายๆนะครับ เวลาเราใช้งานเราก็จะวางประมาณอย่างนี้ ส่วนตัวนี้ มันก็จะมี ที่เสียบ ไม่ให้ปลายหัวแร้งไปโดนอย่างอื่นนะครับ อันนี้เราก็ ลุงตุ้ยก็ทำมาจากท่อหดนะครับ นี่สีดำอันนี้ หลังจากนั้นแล้วเราจะเก็บ หัวแร้งเราก็มัดแบบนี้เลย นี่ แล้วก็เอาหนังยางรัดตรงสายไฟด้วยก็ได้นะครับ ทำให้เรา พกพาได้ง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้เราก็สะดวกในการเอาไปใช้งานนะครับ โอเค คลิปนี้ลุงตุ้ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับลุงตุ้ยพาทำด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไป ขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ให้มีสันติสุขความชื่นชมยินดี คิดทำสิ่งใดสมใจปรารถนาทุกประการนะครับ สวัสดีครับ